แน่นๆห้องนี้แน่นๆนะแน่นๆห้องนี้แน่นๆนะ สวัสดีครับร้านนุ๊กดาวเรืองนะครับวันนี้ เรามารับซื้อดาวเรืองอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะครับ แต่เราไปดูกันนะครับ นี่นะครับกำลังถอยมาแล้วนะครับ ถอยมาแล้ว กำลังถอยมาแล้วครับขอบคุณพนักงานจอดรถนะครับจัดให้จอดรถใกล้ร้านเลยครับ ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว แน่นๆห้องนี้แน่นๆนะครับเต็มเต็มคันไปเลยครับโอ้โห สุดยอดครับผมนะฮะ นี่นะครับใครสนใจปลูกดาวเรืองส่งร้านนุ๊กดาวเรืองนะครับ ร้านนุ๊กดาวเรืองอยู่กรุงเทพนะครับปากคลองตลาดนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคนี่นะครับ เรารับซื้อดาวเรืองวันละหลายแสนดอกนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับร้านนุ๊กดาวเรืองรับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศนะครับ โอเคสวัสดีครับ